เอา พบพ้อกันอีกคลิปครับ นี่มาเบิ่งสูตรใหม่สัปเหร่อครับ สูตรใดอีกดอกนี่ สัปเหร่อว่าสูตรวินครับสูตรวิน อ่ะก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบอเบียร์ดัมซิ่งครับนี่เอา นี่ เออ แน่ สูตรใดแล้วนี่แม่เขาเท้าแกเนาะ โอ้ แก้วแก้ว โอ้ โหดแห้งครับ สัปเหร่อนี่แกขาโหดจริงๆครับยอมรับเลย โอ้ยได้เสียแบบ ไอ้สัปเหร่อแล้วนี่
ฮะ เสียกันนะ
ดึงเลยมาท่านี่ บัดนี้เอารถดึงแลนเลย โอ้ได้น้ำฟรีแล้ววันนี้เกื้อ โคตรโสมออก <laughs> กอเข่งหมดพี่น้อง
แม่อันเลย
แงกๆไงมา ผมโยกกันหน่อยโอ้แต่ละตัวเนี่ย ติดลม <laughs> นี่ครับรถกันเนี่ยรถกะหรี่กันครับเป็นดึงทุกทีมงานครับ <laughs> รถกะหรี่ครับใส่ล้อเล็กไว้ถาดึงมูเลยนะ
แล้วที่ลากไปอยู่อ่ะ ลากกันเนาะต้องไปได้นี่
แต่เราเห็นว่าสิลากโตเด้
ดึงต่อครับพี่น้อง
ไม่ได้กินน้ำฟรีอ่ะ
บ่ขึ้นดอก บ่ได้กินน้ำฟรีดอก มองนี่ผมมาหลอกไว้เด้อครับพี่น้อง ผมมาหลอกไว้พี่กายนี่
มันก็บ่ขึ้นเนาะกับสองเผ่าแมนอยู่สองเผ่าไปได้เลยล่ะซ้ำนี่
บาด สัปเหร่อโหดอีหลีวะ
เดี๋ยวว่า สั่นเลยเนาะ เอาไหนนี่
ถอยมาอีกถอยมาอีก
เอาไหน
ตารางเลยเห็นบ่ สี่เหลี่ยมข้างในไหม เขาพูดเก่งดีว่ะสามารถดิ้นได้
เก่งครับสัปเหร่อครับฝีมือขั้นเทพเลยครับสัปเหร่อ
นั่นเด้มาแล้ว จ้าจ้ามาแล้ว เขาขึ้นแล้วจ้าจ้าหัวจะมา
เนี่ยเอา เดี๋ยวใส่เกียร์ก่อน ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว เฮ้ยถือใจ เฮ้ยเพิ่นว่ากันขึ้นได้เด้อเพิ่นว่า
แกโซแกโซ
ใส่เมียอีก ตัวตลก
เอาไม่ดีบอกได้กินน้ำฟรีนี่แม่
โอ้เสียดามฟรีสับเปลือด้วยนี่
มันหยัง
มันค่าหู้
เอาแบบไหน
ค่าล่อง
ยกขึ้นบ่
มีเนี่ยมังงัดบ่
เอาอันนั้นเด้อันกุญแจเลื่อนเอากุญแจเลื่อนมางัดเบิ้ง
นี่ ค่าล่องอ่ะ
ยก
อุ้ย
เนี่ย
นอนเตรียดเอ้ย
อุ้ยอย่าด่าเมียแบบนั้น
งัดออกงัดออกโอ้
กินน้ำฟรีละกิน
<laughs> ยานแห้ง ยานแห้งพี่น้องไปแบบบ่ซักเลย โอ้ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว เสียเดิมพันในบักเกอร์ป่ะ โอ้ เรียบร้อยครับ
อีหลี ต้องนัดไปธุระมึงนี่จ้าง
บ่มึงจะมาอาบน้ำ7 โมงมาบ่าย
บอกว่ารถจมนี่มาอย่างเร็วเลย
อาบน้ำก่อน
ไม่คือว่าเดี๋ยวพอนึกว่าข้างนี้มาไปโชว์ละแต่สองอาบน้ำแต่7 โมงไว้ค่ะ
ใช่ครับขึ้นแล้ว
แม่งบ่ายโมง
ตัวไปตัวมัน
มาอยู่
อาจารย์เย็นไม่มาจาก เย็นไม่
เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
คนมาหลัง คนมาหลังมาท่านอันนี้เลย
ลงไปอีกสิ
ใหญ่รถไถหนีมัน
ได้ยินข่าวว่ารถไถติดซื้อกับข้าวมาไว้เลย
มองนี่ข่อยมาหลอกไว้แต่ปีกายครับปีนี้สัปเหร่อมาเล่นกี่ตมมือครับ โอ้ได้การเลย หลุมรัก
เดี๋ยวมาจุ่มกับสร้างเอียวอยู่ไหม
มาซอยส้มกันอยู่เนาะ
คิดว่าสร้างเอียวอยู่ยังไงเบิ่งหลุมเดียวกันเลยสร้างเอียวเลย
เนาะบ่มาเอารถไถ
อืม
ซอยสับปะ
พี่กายก็เดินตามวินิฟอร์ด
ฮะ ที่ลมเหรอ
ที่เดียวกันเลย
ติดลม
ติดลม
เดี๋ยว เมื่อยอยู่
โอ้
เสียเดิมพันเนี่ยสัปเหร่อว่าขึ้นได้ให้กินน้ำฟรีไปสั่นแม
บ่ได้เมื่อยยังได้เมื่อยหัว
่ง
หัวจะเหี่ยวหยอด
ว่าเป็นหยังดอก สูตรนี้สัปเหร่อว่า
ยอดวิวให้มันได้ค่าน้ำเลยยอดวิว
เออใส่หอดมือตายสัปเหร่อว่า
ยอดวิวมันได้ค่าน้ำ
ว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยัง
เอาเขาติดอยู่หันมือนั่นมือนั่นวิ่นเลยล่ะคือ
เดี๋ยว
จัดไปครับ
สิไปลมมันเย็นมันเย็นแห้ง
ได้หน่อยมั้ง
กี่บ่ว่า
อยู่ดีว่าดีครับที่แล้วว่าสิบ่มานะครับบัดเห็นโซ่ว่างอยู่หม่องเก่าโอ้ยอยากหัวเด้ว่าคนเดียวโซ่ <laughs> จอดรถมาแล้วย่างขึ้นรถเสยเนาะ ป้าว่าไปส่งมันได้ไหมว่าซั่นเลยมาครับพี่น้อง มาเห็นแต่กำลัง
ขี่มอเตอร์ไซค์น้ำกรดหาน้ำหาสู่เด้
ยองแยงยองแยงอยู่
อยู่นี่นี่มึงรถอีแจ๊คติดลมนี่
มันรู้มันไหมพะ
เออ
ตอนนี้แตงนั้นไว้สองมือว่า
กะขี่ลงไปปิดกันแท้ขนาดนั้นกะว่าสิกลับขึ้นมาสิลงไปหวย
นี่ครับ แม่ห่างก็มาเด้อครับวันนี้เด้อแม่ห่างก็มานี่ แม่ห่างมหาเสน่ห์
เป็นบ้วนปากเลยวันนี้เนี่ยสวัสดีไร
ข้างสหางว่าตัวเนาะ
รู้แล้ว
แต่ก็อยู่คนเดียวห่วยไปแล้ว
ไปได้แล้วบ่เลย ใช่นี่จิ๊บจิ๊บเป็นบ่เดี๋ยวหมูกระบาดเอาลงไปปั่นไหม
เอาคลิปอีกนะ
เอาแล้วเนาะเว้ยเขาเอาเงินให้ก็เอาตัวเนาะ
เอาอยู่
สับเปลือ
บ่ได้เอาค่านี้ เอาค่าโซเอาค่าโซ
ค่าสู้เออค่าสู้
ค่าเดิมพันนี่จ่ายแล้ว
เดี๋ยวบ้านใจเลยช่วยจับสูจับยังอยู่แหม่โอ้
เอาถ้วยมากเลยหมด
แย่
โอ้ยก็ไปกินอยู่เฮียนผมมากินอย่างนี้นี่
อยู่
เอากินอย่างอยู่เนี่ย
มันหอน
ก็ไปเฮ็ดมันแล้วว่าหน้ามึงเนี่ยมึงเฮ็ดอะไร
เออ
กินอยู่ไหนซื้อมาแล้ว
ไปกินอยู่บ้านนู่น
ข้าวก็เอามาแล้วหอนมันนี่ที่มานั่งกินอย่างนี้
นี่เด้ นี่ได้บ้าน
เออ
บ่ได้กุญแจมา
นี่ แล้วล็อกมันเหรอ
ล็อกเบิดแล้ว
อยู่ทงอยู่ให้อยู่ท้าคือเก่าครับ
บ้านนี่
มองนี่
ไม่ไหนเสียง
สับเปลือว่าปีหน้าก็จวดคือเก่าแล้วโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวพบพอกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็
ไปเอ๊ะ เบิ่งสภาพเนี่ยไม่ได้มีรถ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ
ไป
มาช่วยสัปเหร่อครับวันนี้คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ